โอ้ เอ้า
อ้าว
ตกมันตะอยู่
<laughs>
ตายไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ยิงตุ๊กตา
โอ้ย
กล่องเพลินไปหน่อย
เสียงที่อะไร
มีคนมายิงกูแล้ววะแต่ว่ากูไม่ตาย Hi baby
จะวิ่งแฟร์ๆเว้ย
ฮะ
เฮ้ยอยู่ไหน
อะไร
ให้เบบี้ทำไมวะ
Hi baby ไม่รู้นะแม่งบอก Hi baby
อ้าวไอชาติ
ทำไมชาติตายชาติตายแล้วไหมอ่ะ
ชาติมันพูดเมื่อกี้ไหมอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้พูด
เออกูพูดเมื่อกี้
มีคนใช้ skin ในไอ้มีคนใช้รูปโปรไฟล์เป็นในโกปลาด้วย
โทโฮนี่มันเกมเนี่ยอะไรวะวิว
เกมยิงไงเกมยิงแบบ
เกมยิงเขาเรียกอะไร นะ
Bullet Hell อะ Bullet Hell
เหมือนเหมือนเหมือน
อ๋อ
เกม Bullet Hell แบบกระสุนเยอะชิบหายกันอะยิงมาทั้งจอ
เออ เมื่อเมื่อก่อนโคตรฮิตเลยเดี๋ยวนี้ไปฮิตไอ้คันไตแทน
เออก็คันไตมาปุ๊บแม่งดับเลยเงี้ยโอ้โห
เออ
คันไตคอลเลกชันหรือว่าอะไร
ใช่คันไตคอลเลคชั่น
ไอ้คันไตคอลเลคชันนั่นแหละเออ
ตอนนี้กูเริ่มติดแล้ว
อ้าวมึงเล่นด้วยเหรอ
แม่งเล่นไว้อะ
เล่นเพิ่งเล่น
กูอะสมัครไม่ทันในเฮียวิว
หมักวันไหนอ่ะ
แม่ง อ่ะก็ตอนที่มึงส่งมากูก็เข้าไปเลยนะ
อ๋อ
แล้วแม่งไอ้นี่นี่ไอ้สัตว์แม่งกูจะกดสมัครแล้วแต่แม่งกูเผลอไปกดภาษาอังกฤษไอ้เฮียแม่งกลายเป็นโดนไอ้เฮียโดนบล็อกเลย เหี้ยเสีย แม่งรู้งี้ก็กดญี่ปุ่นไปเลย
ที่อะไรของมึงอะไรของมึงบ่นบ่นอะไร shut up shut up
Shut up เฮียอะไร shut up เฮียอะไร
กดกด X กด X
เฮ้ยใครหากูได้บ้างเนี่ยเหลือคนเดียวเนี่ย
อยู่ไหนจะวิ่งใบมาเลยแฟร์
ไม่ไม่ไปไม่ไป ไม่ไม่ไปเพราะแม่งแม่งเห็นเห็นแบบ
โอ้โหอะไรวะ
โลงโจงเลย โลงโจงมากกูไม่บอก กูบอกแค่ว่ากูโดนยิงละใกล้ตาย
อ้าว
อ้าววิว ไม่เป็นไรนะวิวไม่เป็นไรกูให้อภัยมึงเลยสองคน hunter เลยสองคนเนี่ย No, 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 no.
โอ้โหเหี้ยโคมไฟอันนี้ปะวะ ตั้งเดย์อยู่อันเดียวเนี่ย
เอามึงยังไม่เห็นกูเหรอ มีใครเห็นกูบ้างเนี่ยสองคนเนี่ยไม่มีอะ
มีกูยิงเห็นกูยิงมึงไปแล้วเพื่อน
เออ เอ้า มิลาน่าไหววะ <laughs> มิลาน่ามิลาน่าไม่ยิงถูกแล้วแต่แม่งยิงผิดผิดทีวี <laughs> โคตรกลัวอะ
อื้อหือ
มันต้องใบ้อะ
อืม
อืม
ที่ ทีวีที่
โอ้โหไอ้เฮียแม่งยิงยิงกูหลายรอบแล้วไอ้เฮียแต่แต่ว่าแม่งยิงผิดไอ้เฮียตาย
ความหน้าอยู่ป่ะ
โคตรข่วยยิงยิงเกมแม่งจะจบแล้วเมื่อกี้ ไอ้เฮีย เอ้ยชาติชาติทีวีแม่งมีอยู่สามอันแน่แม่งยิงผิดอันเลยยิงตรงกลางตาย กูอยู่มุมซ้ายเนียนนี่หมายแต่กูก็คงตายมั้งเนี่ยเหลือเหลือกี่คนเนี่ยคนเดียว เนี่ยเดี๋ยวกูก็ตายละ อืม ไหววะ หนาวไม่มีใครเลยเฮียทำอะไรกันวะเนี่ย โอ้เปิด
เฮ้ยโชว์
มา
ไว้
ตัวดิ
ฮะ โชว์ไปแล้วเมื่อกี้ แต่แม่งไม่เห็นมีใครเลยกูอะไอ้เหี้ยอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนอย่าให้รู้นะเป็นใคร
ไม่บอกมึงหรอก
บอกบอกดีบอกบอก
เฮ้ยกูเป็นตู้
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ไอ้ไอ้สัตว์เอากูจะบอกทำไมเนี่ย
<laughs> เปลี่ยนเลยวิวเปลี่ยนเลยใช่ไหมงั้น
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งสตั๊กอ่ะ
เฮ้ยกูเป็นตู้
อ้าวเป็นตู้เหรอกูเห็นแล้ว
แม่งสตั๊ก
โอ้โหกระสุนหมด
ไอ้เหี้ยแม่งบล็อกอ่ะ แม่งบล็อก
บล็อกเลย
แม่งบล็อกประตูอ่ะ โคตรเหี้ย
มันก็ต้องทำกันแล้ววะ อะไรอะไรคิดว่าทีวีมันจะมีคนแปลงเป็นทีวีเหรอเนี่ยหลังจากเห็นกูแล้ว What you gonna do with that boy boy what you gonna do
วิวมึงเนียน เนียน
What you gonna do
กูติดอะไอ้สัตว์
อืมไม่ใช่เนี่ย
กูติดเลยทีเดียวขยับไม่ได้
มึงเป็นตู้ไงกูรู้
เออเป็นตู้
โอ้ ถ้ากูมาอืม ในนี้มีใครวะเนี่ยไม่มี คงไม่มีใคร ตู้อะไรวะเนี่ยอ๋อทำไมตู้แม่งมาเลยเนาะ แปลกว่ะ ทำไมตู้ขยับไม่ได้วะ วิวอยู่ไหนวะเนี่ย
มาบอก
ไม่บอกนะมันมันมันยังไม่ตายอ่ะ วิวมันยังไม่ตายนะถามจริง
ยังไม่ตาย
สุดยอดสุดยอดเลย
ไอ้เหี้ยขวดเหล้าวาง วางวางโคตรเนียนเลย
โอ้
วิววิวตัวมึงขยับอ่ะ
ใช่
เออกูเห็นขยับอะ
อืมไม่ใช่หมดเลยแบบ กูจนปัญญาเนี่ย
ขนาดอยู่ ขนาดอยู่นิ่งยังไม่โดนฆ่าเลยเนี่ยโห สุดยอด
ก็แบบกูยังไม่รู้เลยว่ามึงอยู่ไหน เอา เอาเอาเอาเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยวิวโคตรโคตรเนียนอ่ะ
สุดยอด
อยู่ไหนวะ เฮ้ยกูหาวิวไม่เจอวะ
ใหญ่ใหญ่บอกมันเดี๋ยวบอกมัน
กูละตู้พวกนี้
ไอ้เหี้ย
เอิมกูไม่รู้ว่ะอยู่ไหนวะเนี่ย นึกไม่ออกเลย ตู้ไหนวะไอ้สัส บิวไปเนี่ยว่าเป็นสีอะไร
กูเปลี่ยนของแล้ว
อ๋อเปลี่ยนได้เหรอโอเค
เออ
เปลี่ยนได้เหรอของมึง
ได้ได้
กูรู้แล้วมันอยู่ไหน กูกูเดินผ่านมึงไปบ้างวะ
กูไม่เห็นมึงเลยเพราะกู กูอยู่นิ่งๆ
ไม่ไม่ที่มึงเปลี่ยนของแล้วยังเห็นกูอยู่วะ
อ๋อไม่
ไอเนี่ยโคตรเนียน
มีอยู่ในห้องหรือนอกห้องวะ
กูอยู่ในห้อง
โอเค ในห้องมีคอมพิวเตอร์ปะ
ห้องที่มีแตงโมเยอะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยวิว อันแค่นั้นใครจะหามึงเจอวะ
เออกูจะหาเจอไหม โอ้ไอ้เหี้ยพี่ทำไมไม่ ไม่กูเห็นแล้ว ไอ้สัสวิวไหนวะ วิวไหนวะกูเห็นนะเมื่อกี้ไอ้สัส
อ๋อเหรอ
เออมึงเห็นกูเห็นมึงวิ่งกันเมื่อกี้ ไอ้สัสโอ้โหไม่น่าปิดประตูเลยไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหโคตรพลาดเลยกู จบกันอยู่ไหนวะเนี่ย มึงไปแล้ววะ
กูบอกให้ว่าโคตรเนียน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
บอก
อยู่ในห้องวะในห้องมีอะไรบ้าง
อือฮะ อือหือ
ในห้องมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าห้องห้องห้องซักผ้าทิชชู่อะ
อ๋อ
วิววิ่งโชว์ตัวดิ โชว์ตัวดิ
โอ้ไอ้เหี้ยจบกัน
ขยับไม่ได้ นี่อยู่นี่อยู่นี่ไอ้ตาเห็นปะ
กูฆ่าไปคนหนึ่งอะไอ้เหี้ย ไม่เห็นหรอวะไอ้เหี้ย
สุดยอดจริง
เดี๋ยวเจอกูเนียนมากไอ้สัส
ๆได้
แบงถูกสิ แบงผิดนี่
ทำไมโจอี้เขาชอบของทำไมโจอี้ชอบคนละฝั่งวะ
ไอ้ห้อง
ฮะเปล่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งใจอยู่คนละฝั่งเลย
จะไม่แม่งอยากสร้างศัตรู
โอ๊ยกูออกไม่ได้อีกแล้วติดติดช่วยกูด้วย ไอ้วิวกูติดแล้วทำอะไรไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้ สัสติดนั่นไงได้โอเค พอละ ว้าว เออช่วยกูด้วยอ้าว โอ้ย ไอ้เหี้ยวิว ยิงกูทำไม
ไอสัตว์กูคิวเยอะอีกแล้วโหสุดยอด
ไอ้เหี้ยทำไมกูเป็นที่หนึ่งของทีมอะ รู้สึกไม่ดีว่ะเป็นที่หนึ่งของทีมอะ ไอ้เหี้ยเอเตอร์บันนี่ก็เนียนนะครับ โปรเฟสเซอร์หกเก้าเนียนอีเตอร์บันนี่แม่งเนียนสุดละ
อิสเตอร์มันนี่ฮะ
อืมแม่งเป็นเป็นของเล่นอะมีคนจ้องแม่งอยู่ นั่นไงตายละ
ไอ้เหี้ยชาติอยู่ไหนวะ
ถ้ามันเป็นฮันเตอร์ไหมฮะ
คอมคอมพิวเตอร์นี่หว่า มีฮันเตอร์ด้วย
อืมหาอยู่
โปรเฟสเซอร์หกเก้าตายเหลือคนเดียวนาแฮกเกอร์ no game no life ไอ้เหี้ยแม่งเป็น เป็นเก้าอี้อะเนี่ยโอ้โหโคตรเนียนนั่นไงตายแล้วเหี้ย โดนโดน โดนสิครับมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย มึงไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย เอาเอา
เอ้าทำไมชา
อ้าว <laughs>
มึงโคตร
เผา
เอาชาติ
โคตรฟรีเลย โคตรฟรีเลย
ชาติเอาได้ไงต่อแล้วเฮียมีนาหน้าแม่งทำเหี้ยไม่นาน
สแต็กว่าอะไรวะ
สแต็กอะ เออหมายถึงแบบเป็นกองอะเป็นกองรวม
เออ
พวกมึงตายแน่
You don't know the power of the dark side.
You don't know the power of the dark side.
You underestimate the power of the dark side. You don't know the power of the dark side. You underestimate the power of the dark side. You don't know the power of the dark side.
เนาะเหี้ยแงก ปิดเปิดทีวะ
You underestimate the power of the dark side.
เปิดที คุย วิวออกไม่ได้หรอเหี้ยติด ทำอะไรวะเนี่ย
You underestimate the power of the dark side.
โอ้ยเหี้ยติด โอ้ยสนุกไหมเนี่ยเอาออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกได้แล้วเว้ย กองแล้วเนี่ยเจออีกเลย ทำอะไรกันเนี่ย
วิวตายยังวะวิว
ยังไม่ตายยังไม่ตายเลย
โดนแน่ไอ้เฮียวิวแค้นส่วนตัว
กูนี่เนียนเลยกูนี่เนียนเลย
เมียแน่ แถวๆนั้นมึงมี hunter ปะ
กูบอกเลยถ้าเกิด บอกเลยว่าแถวกูอ่ะป๊อปเยอะสัตว์อ่ะถ้ามึงฆ่าที่โหคิวบาน
ฮะ วะ
อ้าวตายเลยกู
เอ้า ทำไม่เหี้ยอะไรวะ
ตรงกูอ่ะป๊อปเยอะสัตว์อ่ะ
You don't know the power of the dark side.
กูว่าห้องเนี้ยแหละอืม
อ้าวโดนจ้าแล้ว จะเว้เมื่อกี้มึงผ่านมาแล้วคนหนึ่งอ่ะ
เอาเหรอครับอยู่ตรงไหนวะ
เออ
อยู่ในห้องในห้องคอมเหรอ
ห้องนี้แหละ
อ๋อ
มันเป็นของเดียวกับกูเว้ย
แล้วมึงเป็นอะไรล่ะจะดูไหมเนี่ย
ไม่บอกไม่บอก
จบนี่ไปหลบบอร์เดอร์แลนด์แป๊บ
เออโอเคโอเคกูอัดอัดความผิดพวกมึงไว้ในนี่แหละ
โอเค
ไว้ในแฟบหมดละ
อ้าว
เออกูว่ามึงเป็นคอมพิวเตอร์ปะวะ
เป็นตู้เขียวเลย ตู้เขียวกูบอกให้นะ
ตายเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโลห้าไงอาร์คไม่เห็นได้ไงวะนั่นน่ะเออ ไอ้สัตว์
ทำอะไรทำอะไร นั่นโดนเลย